รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกแต้มบุกมาฝากกันอีกแล้วครับ ขาว AI แดงผู้เล่น POK เอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูแต้มบุกในกระดานนี้ พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาละ AI เลือกเปิดเม็ดขึ้นไป คู่ต่อสู้ของ AI ในกระดานนี้ ดีกรีแต้ม1,500มาดูว่าแต้มจัดขนาดไหนครับคนนี้ ขึ้นเม็ดประจำการ AI เล่นเม็ดซ้าย เปิดเบี้ยคู่กลาง AI ยันเบี้ยคู่ซ้ายไปเลย โอ้โห เตรียมตัวทำลายโครงสร้าง เอาละ หนุนด้วยโคน AI ขึ้นเบี้ยริม ดูว่าจะเป็นทรงไหนสำหรับคู่นี้ เปิดเป็นอุปการขวา โอ้โห เกลือจิ้มเกลือ เจออุปการซ้ายหน่อย มา AI มาวัดพลังหมัดกันสักตั้งครับ เอาละ นานทีปีหนอุปการจะปะทะกัน พร้อมละสำหรับหมากขาว อ่ะแดงต้องพร้อม จังหวะนี้หุบเรือ AI กินตัดทำลายเบี้ยคู่กลาง เดินเบี้ยล่อเลย เอาไงดี คู่ต่อสู้ ไม่สนครับ โอ้โห เทียมเรือ หน้าขุน จะแรงไปไหน AI ไม่หวั่นไหวครับผม เปิดเรือแสนแสบ โอ้โห เอาละ กินตัดเลยครับผมจังหวะนี้ กิน เอาละครับ เสียงจักจั่นเริ่มมาอีกแล้วครับ พี่น้องทุกคน ถ้าเกิดรบกวนสมาธิต้องขออภัยอย่างยิ่งครับผม ข้างบ้านเป็นสวนครับ โอ้โห หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆสำหรับเสียงแมลงครับผม ก็ถือว่าเป็นซาวธรรมชาติไป โอ้โห แม่เอาละครับ ผูกโคน ดัน center อ่ะถอยก่อน โอ้ยแม่ เสียงจักจั่นนี่อย่างกับกองเชียร์ครับผม ดังกระหึ่มเลยซ้อนเรือ จะมีอะไรซ่อนอยู่ครับซ้อนเรือจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่กลัวครับแต่เพื่อความไม่ประมาทครับ หนุนเรือมาก่อนละกัน AI ตีซ้ายเอาละเริ่มโยกซ้ายโยกขวาครับเสน่ห์หมากรุกไทย คลองเรือเปิดที่ปีกซ้ายนะ ใครจะเป็นเจ้าของ ไม่สนครับขอต่อโคนออก ไม่เอาครับหมุนม้ามาตำแหน่งนี้ เตรียมตัว ล็อกตาม้าไว้ก่อน โอ้โห AI โยกครับ สับขาหลอกมาที่ปีกซ้ายไม่ไหวครับต้องรีบโกยไปป้องกันครับสำหรับขุนแดง ดูว่าจะเอา AI อยู่ไหมจังหวะนี้เปิดทางเรือโอ้โห เอาล่ะ เจอเหลี่ยมนี้เข้าไปครับ จะต้านไหวไหมสำหรับแดง มาจริงๆครับผมเอาละเรือสองลำอย่างนี้ จังหวะนี้เลือกเดินเรือครับผมลองหลังขุนไว้ก่อน AI ก็เสียบเข้าไป มีอะไรช็อตนี้ กินเลยครับตัดไฟเสียแต่ต้นลมครับ โอ้โห เชื่อว่า FC AI น่าจะเห็น ทางหมากสวยๆครับผมดูครับเนี่ยโอ้โหทางโคนเป็นริ้วเลยครับผม แม่ สุดยอดจริงๆครับสำหรับการสร้างทางหมาก เอาละตั้งรับยังไงดีสำหรับหมากแดงจะเห็นแต้ม AI หรือเปล่า ไม่สนครับจังหวะนี้ผูกเรือ ไปแล้วครับผม วิ่งเข้าไปเลยครับวิ่งใส่เลยสำหรับโคนขาว โอ้โหถามต่อจังหวะนี้ แม่น่าจะเสียเปรียบทีเดินนะช็อตนี้ โอ้โห น่าจะต้อง จุกอกแล้วครับผมสำหรับหมากสีแดงถ้าเราเป็น AI ช็อตนี้จะทำยังไงดี เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเดินตรงใจกับ AI แน่นอนครับก็จับโคนครับผม ลุกเข้าไปทีหนึ่ง ทำยังไงดีเนี่ยสำหรับหมากแดงโอ้โหช็อตนี้ครับวิเคราะห์แล้วครับผมนะไม่ไหวครับยังไงก็เสียเปรียบครับผมนะมีถึงจนทีเดียวครับผมผู้เล่น PK ก็เลยขอยอมแพ้ AI ไปครับผมสำหรับช็อตนี้นะ กินตัดโคนเปี้ยงเข้ามา AI ก็สวนด้วยการกินตัดเรือ โอ้โหแล้วโดนเบี้ยคอมอีก แม่จุกอกครับสำหรับแต้มนี้ไม่ไหวครับก็ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นหมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม AI ครับผมชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกหมากรุกไทยทุกท่าน